ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wings Storm Shadow สกัน EG Storm Shadow SCALP-EG ในการรบของยูเครนบทวิเคราะห์เชิงลึกและบทบาทสำคัญในการโจมตีรัสเซีย ขีดขีดขีด บทสรุป Executive Summary Storm Shadow หรือชื่อในฝรั่งเศสว่า SCALP-EG คือขีปนาวุธร่อนโจมตีเป้าหมายระยะไกล Air Launch Cruise Missile ALCM ที่พัฒนาโดยบริษัท MBDA ซึ่งเป็นการรวมพลังกันของอังกฤษและฝรั่งเศส จุดเด่นของมันคือการยิงจากระยะนอกแนวป้องกันของศัตรู Stand Off การบินหลบเลี่ยงเรดาร์ด้วยความสูงต่ำ และการใช้หัวรบเจาะเกราะสองชั้น BROACH ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายแข็งแรง เช่นบังเกอร์หรือที่เก็บอาวุธใต้ดิน เมื่อยูเครนได้รับมิสไซล์นี้จากอังกฤษและฝรั่งเศสในปี 2023 นับเป็นการเปลี่ยนสมดุลครั้งสำคัญเพราะยูเครนสามารถโจมตีโครงสร้างและฐานทัพรัสเซียลึกเข้าไปได้หลายร้อยกิโลเมตร โดยไม่ต้องเสี่ยงเครื่องบินเข้าใกล้ พลังการโจมตีเชิงกลยุทธ์นี้มีผลทั้งด้าน การทหารการเมืองและจิตวิทยาต่อรัสเซียอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีสำนักงานใหญ่กองเรือทะเลดำที่เซวัสโตปอล กันยายน 2023 และการโจมตีเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียโดยตรงในเดือนพฤศจิกายน 2024 ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากองทัพยูเครนสามารถเจาะทะลุเขตปลอดภัยของรัสเซียได้ ขีดขีดขีด 1. Storm Shadow SCALP-EG คืออะไร Storm Shadow อังกฤษ และสอกัน EG ฝรั่งเศส คือมิสไซล์ชนิดเดียวกันต่างกันแค่ชื่อเรียกจุดประสงค์คือการโจมตีเป้าหมายมูลค่าสูงในแนวลึก ที่มักมีการป้องกันแน่นหนา ประเภท ขีปนาวุธร่อนยิงจากอากาศ Subsonic Cruise Missile ขนาด ยาวประมาณ 5.1 เมตร น้ำหนักราว 1,300 กิโลกรัม หัวรบ BROACH หัวรบ 2 ชั้น ชั้นแรกเจาะเกราะ ชั้นที่ 2 ระเบิดแรงสูง น้ำหนักรวมเครื่องหมายตัวหนอน 400-450 กิโลกรัม ระยะยิง ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเกิน 250 กิโลเมตร แต่การวิเคราะห์เปิดเผยว่าน่าจะถึง 300-500 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับโปรไฟล์การบิน การนำวิถี INS บวก GPS TERPROM ระบบนำวิถีด้วยภูมิประเทศ และตัวเลือกกล้อง อินฟราเรดเพื่อชี้เป้าในระยะสุดท้าย ความเร็ว ใกล้เสียง แมท 0.7 ถึง 0.9 จุดแข็งสำคัญคือความสามารถบินต่ำเลียบภูมิประเทศ ทำให้หลบหลีกการตรวจจับได้ยากพร้อมเจาะทำลายสิ่งปลูกสร้างแข็งแรงในครั้งเดียว ขีดขีดขีด 2. การจัดหาและการเมืองระหว่างประเทศ พฤษภาคม 2023 อังกฤษประกาศส่งมอบ Storm Shadow ให้ยูเครนถือเป็นครั้งแรกที่ตะวันตกมอบอาวุธโจมตีลึกพิสัยไกลให้ หลังจากนั้นฝรั่งเศสส่ง SCALP-EG ตามมา การดัดแปลงเครื่องบิน เนื่องจากมิสไซล์ถูกออกแบบมาใช้กับเครื่องบินตะวันตก เช่นตอร์นาโดหรือมิราจยูเครนจึงต้องดัดแปลง Su-24M ของตนเพื่อใช้ยิงโดยวิศวกรได้ทำระบบขายึดและเชื่อมซอฟต์แวร์ใหม่ ข้อจำกัดการใช้งาน ในช่วงแรกอังกฤษและฝรั่งเศสจำกัดให้ยิงเฉพาะพื้นที่ยึดครองของรัสเซียในยูเครนเท่านั้น ไม่ให้ข้ามพรมแดนรัสเซียโดยตรง แต่เมื่อสงครามยืดเยื้อและรัสเซียโจมตีหนักขึ้น ข้อจำกัดก็ถูกผ่อนปรนจนยูเครนสามารถใช้ยิงเข้าเขตรัสเซียในปลายปี 2024 การจัดหามิสไซล์นี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การส่งอาวุธ แต่เป็นการตัดสินใจเชิงการเมือง ที่แสดงถึงความร่วมมือและความเสี่ยงด้านการยกระดับสงคราม 3 การผนวกเข้ากับกำลังรบของยูเครน ยูเครนมีโจทย์ว่าจะโจมตีฐานทัพรัสเซียที่อยู่ไกลและป้องกันแน่นหนาได้อย่างไรโดยไม่เสียเครื่องบินมากเกินไป Storm Shadow จึงกลายเป็นคำตอบ แพลตฟอร์ม Su-24M เครื่องบินทิ้งระเบิดยุคโซเวียต ถูกดัดแปลงให้บรรทุกได้ ภารกิจ ใช้เฉพาะการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ เช่นฐานบัญชาการ คลังเก็บอาวุธ สะพาน ฐานทัพอากาศและท่าเรือ ยุทธวิธี มักยิงควบคู่กับโดรนลวง สงครามอิเล็กทรอนิกส์และการยิงจรวด ปืนใหญ่เพื่อทำให้ระบบป้องกันรัสเซียสับสน ดังนั้น Storm Shadow ทำให้กองทัพอากาศยูเครนมี บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ มากว่าการโจมตีระดับสนามรบ 4 เหตุการณ์สำคัญที่ถูกบันทึก กันยายน 2023 เซวัสโตปอล Storm Shadow SCALP โจมตีสำนักงานใหญ่กองเรือทะเลดำของรัสเซียในแหลมไครเมีย สร้างความเสียหายอย่างหนักและทำลายภาพลักษณ์กองทัพเรือรัสเซีย มิถุนายน 2023 การสูญเสียผู้บัญชาการรัสเซีย มีรายงานว่าพลตรีเซอร์เกย์ กอเรเชฟเสียชีวิตจากการโจมตีด้วยอาวุธนำวิถี ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่าเป็นการใช้ Storm Shadow พฤษภาคมกันยายน 2023 การโจมตีในเขตยึดครอง มิสไซล์ถูกใช้ทำลายคลังอาวุธสะพานและเส้นทางส่งกำลังบำรุงในดินแดนที่รัสเซียยึด พฤศจิกายน 2024 การโจมตีในรัสเซียโดยตรง ยูเครนยิง Storm Shadow SCALP เข้าเขตรัสเซีย แคว้นคูสอ และพื้นที่ใกล้เคียง ถือเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองและการทหาร 5 ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ 1. การทำลายโครงสร้างบัญชาการและโลจิสติกส์ฐานบัญชาการและคลังอาวุธรัสเซียถูกโจมตีบ่อยครั้ง ทำให้การส่งกำลังและการสื่อสารสะดุด 2. กดดันกองทัพเรือและกองทัพอากาศรัสเซียการโจมตีท่าเรือและฐานทัพทำให้รัสเซียต้องย้ายกำลังไปที่อื่น ลดความสะดวกในการรบ 3. การสูญเสียผู้นำการโจมตีที่แม่นยำสามารถทำลายจุดรวมของนายทหารระดับสูง ส่งผลต่อขวัญกำลังใจ 4. ผลทางการเมืองและจิตวิทยาแสดงให้เห็นว่ายูเครนสามารถโจมตีได้ลึกถึง เขตปลอดภัย ของรัสเซียสร้างแรงกดดันเชิงจิตวิทยา -6 จุดแข็งและข้อจำกัด จุดแข็ง หัวรบเจาะเกราะทรงพลัง ระยะยิงไกลยิงจากนอกเขตป้องกันได้ ความแม่นยำสูง ข้อจำกัด ราคาแพงและจำนวนจำกัด เสี่ยงถูกสกัดโดยระบบป้องกันชั้นสูง เช่น S-400 การใช้งานขึ้นอยู่กับการเมืองและนโยบายจากประเทศผู้ส่ง-7 กรณีศึกษาเชิงลึก เซวัสโตปอล 2023 ทำลายสำนักงานใหญ่กองเรือทะเลดำ ส่งผลให้รัสเซียต้องย้ายที่บัญชาการและกระจายเรือ การเสียชีวิตของนายพลรัสเซียชี้ให้เห็นถึงพลังขององค์การโจมตีแบบเจาะจงเป้าหมาย คูศ 2024 แสดงให้เห็นว่าแผ่นดินรัสเซียไม่ใช่เขตปลอดภัยอีกต่อไป-8 อุตสาหกรรมและการผลิต ฝรั่งเศสประกาศเดินสายการผลิต SCALP-EG ใหม่ในปี 2025 เพื่อชดเชยที่ส่งไปยูเครนแสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศคือส่วนหนึ่งของสงคราม การมีสต็อกที่จำกัดทำให้ยูเครนต้องเลือกเป้าหมายอย่างระมัดระวัง-9 การปรับตัวของรัสเซีย ย้ายฐานบัญชาการและคลังอาวุธออกจากเขตเสี่ยง เสริมระบบป้องกันทางอากาศรอบฐานทัพหลัก ใช้มาตรการพรางตัวและข่าวกรองเพื่อหลบการชี้เป้า แม้จะลดความเสียหายได้บางส่วนแต่ก็ต้องเสียทรัพยากรและความยืดหยุ่นทางการรบ-10 มิติทางการเมืองและกฎหมาย Storm Shadow SCALP ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางทหาร แต่ยังสะท้อนว่าชาติตะวันตกพร้อมสนับสนุนยูเครนในระดับเชิงลึก การอนุญาตให้ยิงเข้าไปรัสเซียในปี 2024 เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการเมืองกำหนดกรอบการใช้ขีปนาวุธนี้มากแค่ไหน-11 บทเรียนที่ได้รับ 1. อาวุธแม่นยำระยะไกลมีผลเชิงยุทธศาสตร์แม้มีจำนวนจำกัด 2. การดัดแปลงแพลตฟอร์มเก่าสามารถทำให้ใช้อาวุธสมัยใหม่ได้ 3. อุตสาหกรรมการผลิตและสต็อกมีความสำคัญไม่แพ้ตัวอาวุธเอง 4. นโยบายการเมืองของชาติพันธมิตรเป็นตัวแปรสำคัญในสงคราม 12 บทสรุป Storm Shadow SCALP-EG ไม่ได้เปลี่ยนสมรภูมิในทันทีแต่เป็นตัวแปรเชิงกลยุทธ์ที่เพิ่มอำนาจให้ยูเครนสามารถโจมตีเป้าหมายมูลค่าสูงได้แม่นยำและลึก การโจมตีสำนักงานใหญ่กองเรือทะเลดำและการข้ามพรมแดนรัสเซียในปี 2024 แสดงถึงพลังทางด้านทหารและการเมือง บทเรียนที่ชัดเจนคือในสงครามยุคใหม่อาวุธนำวิถีแม่นยำคือกุญแจสำคัญ ที่สร้างผลกระทบมากว่าการยิงจำนวนมาก แต่ต้องอาศัยการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์และการสนับสนุนทางการเมืองจากพันธมิตรควบคู่กัน อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings